เรื่องเล่า พ่อค้าผู้โลภ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีพ่อค้าผู้โลภอาศัยอยู่ในเมืองใหญ่ เขาค้าขายสินค้าหลากหลายชนิดมักเอาเปรียบลูกค้าหลอกลวงต้มตุ๋น วันหนึ่งพ่อค้าเดินทางไปยังหมู่บ้านเล็กๆ ริมแม่น้ำเขาเห็นชาวบ้านยากจนกำลังทุกข์ยากจากภัยแล้ง ชาวบ้านไม่มีน้ำกินน้ำใช้พ่อค้าคิดว่านี่คือโอกาสของเขา เขาจึงนำน้ำมาขายในราคาแพงลิตรละหนึ่งเหรียญ ชาวบ้านไม่มีเงินซื้อน้ำพวกเขาร้องขอให้พ่อค้าลดราคาแต่พ่อค้าไม่ยอมเขาพูดว่า น้ำของฉันมีค่ามากหาได้ยากเย็น เด็กหญิงคนหนึ่งร้องไห้ขอความช่วยเหลือจากพ่อค้า พ่อค้าใจดำพูดว่า ถ้าไม่มีเงินก็ตายไปซะ ในขณะนั้นมีชายชราคนหนึ่งเดินมาหาพ่อค้า ชายชราพูดว่า พ่อค้าผู้โลภน้ำเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับชีวิตมนุษย์ทุกคนควรมีสิทธิ์เข้าถึงน้ำดื่มที่สะอาด ในราคาที่เป็นธรรม พ่อค้าโกรธชายชราเขาตะโกนว่า แกอย่ามาสอนฉัน น้ำของฉันฉันจะขายเท่าไหร่ก็ได้ ชายชราพูดต่อว่า ถ้าเจ้ายังโลภและเห็นแก่ตัวต่อไป เจ้าจะต้องได้รับบทเรียนที่สะสม ทันใดนั้นฟ้าก็มืดครึ้มฝนตกหนักมากน้ำท่วมหมู่บ้านสินค้าของพ่อค้าทั้งหมดถูกน้ำพัดไปหมด พ่อค้าสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างเขาจำคำพูดของชายชราได้เขาสำนึกผิดและรู้สึกเสียใจต่อสิ่งที่เขาทำ หลังจากนั้นพ่อค้าเปลี่ยนแปลงตัวเองเขาไม่โลภอีกต่อไปเขาแบ่งปันน้ำอาหารและยาแก่ผู้คนที่ยากจนชาวบ้านต่างรักและเคารพเขา